บ่เห็นฮอดไง นับมือถ้าออกพรรษาสิมาพออายคนไปฝากหัวใจบุญพ่อมาใส่ในวันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นานไอ้พาไปนั่งหน้าหานเบิ่งหมอลำที่วัดโพธิ์ชัยบอกพ่อกันไหมให้มาเจอมือออกพรรษาจากวันนั้นเป็นต้นมาได้คุยกับไอ้ทางเฟซทางไลน์ขอหาทุกวันจนน้องนั้นได้หักบาดใจในมือมันมาเงียบหายหรือว่าอายนั้นเป็นอีหยัง ต้องตั้งตารอนะพ่อมือออกพรรษาเป็นอย่างอายจังบ่มาตัวให้ทาอยู่ลองลองผู้สาวปากขาดคืนนี้หัวใจหม่นมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคแล้วน้ำตานองบังไปขึ้นเสียงคนโห่ร้องแต่ตัวน้องนั่งนองน้ำตา ไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกไม่ยังมาบอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักว่าตัวให้น้องท่าตัวให้ฮักว่าตัวให้น้องท่าบ่มาจอยบ่พ้นวิสัยไอ้จบกันไปแบบไม่มีคำลาขอเช็ดน้ำตาหน้าแสงมึงไปมีเฟซเสียใจเมื่อออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา ริมฝั่งแม่โขง ต้องตั้งตารอนะขอมือออกพรรษาเป็นอย่างอายจังบ่มาตัวให้ทาอยู่ลองลองผู้สาวปากขาดคืนนี้หัวใจหม่นมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคแล้วน้ำตานองบังไปขึ้นเสียงคนโห่ร้องแต่ตัวน้องนั่งนองน้ำตา ไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไม่ยังมาบอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักว่าตัวให้น้องท่าตัวให้ฮักว่าตัวให้น้องท่าบ่มาจอยบ่พ้นวิสัยไอ้จบกันไปแบบไม่มีคำลาขอเจ็บน้ำตาหน้าแสงมึงไปปิดเฟซเสียใจเมื่อออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา ริมฝั่งแม่ โอ้
เพลงออกพรรษา
ออกพรรษาน้ำตาหล่น
น้ำตาหล่นนะครับเป็น รูปแบบของ หมอลำไล่ลำของน้องอุ๋งอิ๋ง
เอา พอ
เราเพราะเรามีศิลปินเพื่อชีวิตมา
โอ้
บักลา อันเดี๋ยว
บางลาท่านที่ถามอายุมาด้วย
บักลาอายุเท่าไหร่29ครับ 29ข่อย18
โตล่ะ
โอ้ โห อายุหน่อยว่าเขายังเป็นหางอยู่
อาจารย์เล่นเพลงนี้ได้ไหมอาจารย์ รั้วทะเลได้ไหม มาฟังเขาร้องหน่อยนะครับ
อุ้ย
นี่
ร้องได้กี่เรื่อง
เฮ้ยเพื่อชีวิตเราจะพอได้เห็นไหมนี่
เขาหลอกกันได้จังไดหัวทะเล
มันหลอกยังไงหรอ
เอาเดี๋ยวฟังเขาเบาฟังเขาร้องมาอาจารย์
เอาย้ายมาตามหาหลานบอก
พ่อร้านมาออดิชั่นมา
ยายสิมาฟังลำนี่ล่ะจ้า
มาฟังลำคือว่าเป็นนางอยู่ข้างล่างมาขึ้นมาจากข้างเทิง
โอ้ ว่าอยากมานั่ง
อยู่มาตั้งได้อยู่ข้างล่างบ่ได้
อยากมาเห็นหน้าใกล้ๆ
เป็นอย่าง
อยู่ทางล่างบ่ได้
เป็นอย่าง
ยันคนเหยียบ
โอ้ยอย่างคนเหยียบ
เฮ้ยบ่จักติ
ย่านคนเหยียบเล็บน้อย
ขันเกี่ยวเขาแล้วเราสิอยู่น้ำไงดอก
โอ้ยานคนเหยียบอยู่ตัวนี้คนเหยียบตีนก่อน
แต่คุณ มันโตอีหยัง
โอ้เหยียบเล็บโคกก่อน
เอาทำเพื่อแบบเพื่อชีวิตเอา โย ขอเสียงขอเสียงขอเสียงแบบไว้รุ่น
เสียงอะไร
ยกมือได้ไหมนะ ยกแบบคาราบาวยกแบบคาราบาว โอ้ย
หัวใจบ่มี ลงทะเลพักเรื่องราวทะเล ริมทะเลอยู่ในใจฝั่ง ใต้ทะเลเดินมีปะการัง แต่ต้องพัดพายไปเพราะใจหมด ในทะเลมีลูกหอยปลาปู ลูกปะการังเป็นที่อยู่ดี ทะเลกินคนจนสุดแต่ดิน ทะเลกินคนเศร้าจนเราตาย ทะเลก็มีชีวิตทะเล ก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการัง ไอ้นี่
บ่ได้บ่ได้ ยกสัญลักษณ์บ่ได้
ไปลงทะเลพัดบอกเต่ามาเยือน พยายามเตือนว่าทะเลใจกิน ใต้ทะเลเกิดตั้งหายชีวิต เพราะคนกินโตทำลายไม่ใจใหญ่ ทำทะเล ไทยคงเป็นทะเล เติมทะเลด้วยแต่รวมปะการัง โลกทะเลจับเมนูไม่ได้ชัก โลกมนุษย์ก็ยังสมหน้า ทะเลบ่มีชีวิต ทะเล บ่มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไป ไปดำดูปะการัง ขอบคุณครับ โซโล่อาจารย์โซโล่
เฝ้านักเฝ้านักเฝ้านักเฝ้า
ด้านซ้าย ด้วย ทะเลบ่มีชีวิต ทะเลบ่มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ทะเลบ่มี ไปดำดูปะการัง เอาสโลหน่อยสโลหน่อยแล้ว เต็มกำมือแล้ววะ ไปเอาอีก
อาจจะจัด
มาเด้อผู้ให้สมทบขาดนมขอบคุณครับขอบคุณอะไรขอบคุณรางวัลนะครับ
นิมนต์นิมนต์ขน่อยนิมนต์นิมนต์ขน่อยนิมนต์พอ
ขอบคุณครับ มาเด้อผู้ใดเจียวคัดครับ
เพิ่งจะพบตัวตนที่แท้จริงของเขานี่แหละทางเขาแหละ
เป็นอย่างพอ
นี่แหละทางเขาเลยล่ะนี่
ที่
แมน
ทางหยังล่ะพ่อ
นะ
ทางหยัง
<laughs> คอยมักแต่ทาวะเห็นเราต้องทำสัญลักษณ์คาราวะลองทำดู